เป็นอะไร หมาเป็นบ้าล่ะ เดี๋ยวดูดิหมาเป็นบ้า หมาเป็นบ้า ไม่รู้ หมาเป็นบ้า ไม่ต้องแล้วไม่ต้องเลยได้แล้วอย่าตลกแล้ว ป้าเขาพาไปฉี่กลับมาแหม ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยมันคิดว่าจะได้กินขนมอีกไงป้ากลับขึ้นมาไงตลกตลกแดก เออไปเตรียมนอนเลย ไม่ต้องแล้วตลกแล้วพาเพลินไป ไม่ต้องมาทำหน้างอ เออ เป็นยังไงมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไง หุนหวยหุนหวยเตรียมนอนเตรียมนอนเลยเดี๋ยวป้าเขาขึ้นมา ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว มันร้ายมันร้าย มันกัดสเป็ดหัวบู้เลยค่ะ หูบี้แล้วบูบี้แล้วเป็ด เฮ้ย ไหนเป็ดมาดูดิเอาพี่เป็ดมาดูดิเป็นยังไงมั่งพังยัง เอามาดูดิ ไหนโอ้โห ดูสิเนี่ยหัวบี้หมดแล้วเนี่ย แล้วทำไงอะ ไม่สนใช่ไหมไป ไม่ต้องไปยุ่งกับยาอมแม่ยัง ไปนู่นเลยไปนู่นเลยไม่ต้องไปยุ่งกับยาอมแม่ไม่ต้องเลยไปถอยถอยเรียกไปแค่นี้แหละไปไปเลยเซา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 โนโน ไปเลย พอเลย เฮ้อ ดูมันดิ ไม่เอา มันกินไม่ได้ของยาอมแม่ยังอีก เดี๋ยวเหอะโดน ดูมัน มันจะกินยาอมแม่โอ๋ค่ะ เออนอนไปเถอะ นอนได้แล้ว ง่วงก็นอนแล้วมันก็ ไป นอนนะโอเคนะ